มูราตะเร่งเครื่องลงนวม ลงทุนจ้าง 3 คู่ซ้อมมาจากเม็กซิโก เพื่อไฟต์ล้มแชมป์กับ 3G เรียวตะ มูราตะ ซูเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยนรุ่นมิดเดิลเวทของ WBA เร่งเครื่องซ้อมลงนวมอย่างต่อเนื่องแล้ว กับ 3 คู่ซ้อมนำเข้า เพื่อเตรียมความพร้อมในการล้มแชมป์โลกกับเกนนาดี้ โกลอฟกิน แชมป์โลกรุ่นเดียวกันของ IBF IBO ชาวคาซัคสถาน ที่จะมีขึ้นในวันที่ 29 ธันวาคมนี้ ที่ไซตามะซูเปอร์อารีนาประเทศญี่ปุ่น โดยคู่ซ้อมอิมพอร์ตทั้ง 3 รายของมูราตะนั้น ได้เดินทางมาจากประเทศเม็กซิโกทั้งหมดทุกคน และผ่านการกักตัวครบ 14 วันเรียบร้อยแล้ว โดยประกอบไปด้วยริคาโด เอเรียน ลูน่า อดีตแชมป์มิดเดิลเวทของเม็กซิโก ที่เคยผ่านการชกกับมูราตะมาแล้ว 2 ครั้ง สมัยชกสมัครเล่นในปี 2014 และ 2016 คนต่อมาได้แก่ มิซาอิล โรดริเกซ เจ้าของเหรียญทองแดง มวยสากลสมัครเล่นโอลิมปิกเกม 2016 ที่บราซิล และคนที่ 3 ได้แก่โฮเซ่ เดอเฮซุส มาเซียส แชมป์มิดเดิลเวท NABF NABA ที่ไฟต์ล่าสุดเอาชนะน็อกสตีเฟน บัสเลอร์ อดีตคู่ชิงของมูราตะมาได้ในเมื่อต้นปีนี้ โดยทางมูราตะนั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า การซ้อมลงนวมอย่างเต็มที่ได้เริ่มขึ้นแล้ว ซึ่งผมมีเวลาที่เหลือเพียง1 เดือนเศษเท่านั้น ผมจะต้องสมบูรณ์พร้อมเต็มที่ และผมพร้อมจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับญี่ปุ่น โดยการเป็น Unified Champion รุ่นใหญ่ที่สุดเท่าที่ญี่ปุ่นเคยมีมา เรียวตะ มูราตะกล่าวนั่นเอง